สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมสุเมธโพธิ์ศรีทองมีคลิปเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะฮะในการ กระตุ้นการแตกรากฝอยของชวนชมที่ หลายๆท่านตัดทำรากตะขาบนะครับ ก็คือเราจะใช้น้ำยาเร่งราก B1 นะฮะที่คุณผู้ชมได้ซื้อผมไปนะฮะ ใส่ขวดน้ำ เป๊ปซี่ 1.5 ลิตรนะฮะ แล้วก็ใช้ฝักบัวจิ๋วนะฮะที่เห็นในภาพนะครับ ใส่ลงไปในฝาขวดแล้วเราก็ทำการลดทุก 7 วัน นะครับ อัตราส่วนที่ใช้เนี่ยก็ เราจะใช้อยู่ประมาณถ้า 1.5 ลิตรเนี่ยครับ เราก็จะใช้อยู่ที่ 5 ฝา 5 ฝาของขวดที่ บรรจุ B1 นะฮะ 5 ฝาใส่ลงไปแล้วก็น้ำใส่เข้าไป 1.5 ลิตรราดทุก 7 วันนะครับ 7 วันหรือ 15 วันก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ช่วยกระตุ้นให้ ชวนชมและต้นไม้ของคุณเนี่ย มีรากฝอยมากขึ้น แล้วก็จะแตกใบอ่อนมีอาหารมีรากไปกินอาหารได้มากขึ้นนะครับ อย่าลืมทำนะครับทุก 7 วันและ 15 วัน แต่หลายท่านที่ถามมาก็ดูคลิปนี้ก็คงจะพอเข้าใจแล้วนะครับว่ามีวิธีการใช้น้ำยาตัวนี้แบบไหนยังไงนะครับผม